5 4เข้ายัง
เข้าแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะในฐานะตัวแทนนะคะของ ISUZU โคยุฮะสาขาลำลูกกานะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่อ้อย
อยู่ที่ อิมแพค เมืองทองธานีค่ะ กับงาน มอเตอร์โชว์ ของปี 2022 วันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
งานเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ใช่เมื่อวานเป็นวันอะไร
2000ค่ะ วันนี้
วันนี้
เราจะพามาทำอะไรกันบ้างพี่ต้อง
<laughs> วันนี้เราจะพา
วันนี้รอบอะไรรอบอะไร
วันนี้รอบสื่อมวลชนครับ
รอบสื่อมวลชนวันนี้เราก็จะพามาดูรถนะคะ ที่มีโชว์อยู่ในงานในบูธของเรา เพราะว่ารอบนี้คนจะยังไม่เยอะ เราก็จะพาลูกค้าดูรถสวยๆได้ค่อนข้างที่จะแบบละเอียดเนาะ
ได้
งั้นเราเริ่มเลยไหมเราเริ่มพากันไปดูเลยไหม
พาชมรถเลย
ใช่มาเริ่มต้นที่คันแรกก่อนนะคะคันแรกเริ่มต้นด้วย
มิว
Isuzu MU-X นะคะ MU-X 4x2 ตัว Ultimate นะคะ นี่เลยค่ะพี่ตั้ง เชิญพาชมรอบคันก่อนค่ะคันแรก
มาเลยครับ พาชมรอบคันครับ ตัวนี้ตัว Ultimate 4x2 นะครับ
สวยมากๆ
หน้า สวยมากๆ
ค่ะ อันนี้กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะแบบยิงทราย
เป็นโครเมียม
ใช่ โครเมียมแบบยิงทรายนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ นี่พาไปดูเลยค่ะ มาพร้อมไฟ Daylight LED Daylight สวยงามโดดเด่นมากเลยนะคะ แล้วก็สีดำนี่คือแบบ เด่นมากๆ แล้วแม็กขอบเท่าไหร่พี่ก้อง
ขอบ20ครับ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ20แล้วก็มี กระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวนะครับ
จ้ะและที่สำคัญสำหรับรุ่นปี 2022 นี้นะคะ เบาะนะคะ เป็นคูแม็กสีน้ำตาล เบาะตัวนี้ไม่อมความร้อน
ใช่
ใช่ค่ะรถจอดตากแดดไม่อมความร้อนเนาะ
แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ
คันนี้นะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยี ADAS นะคะ คือมีระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ ในการ ขับขี่นะคะ ภายในกว้างขวาง มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ DVD Navigator 9 นิ้วใหญ่มาก
9 นิ้วใช
แล้วก็ดีไซน์สวยงามด้วย
่
เขาเรียกว่าดีไซน์แบบ piano black นะคะ ใช้งานง่าย
แอร์จะเป็นระบบปรับอากาศจะเป็น auto นะครับพวงมาลัย multifunction ครับผม
ใช่ค่ะ
มีตัวควบคุมการทรงตัวด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยชะลอการลงทางลาดชันครับผม มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed ครับผม
และในรุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Reminder นะคะเตือนความจำในการเข้าเช็คระยะด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญ นะสำหรับ รุ่นนี้คุ้มค่าการรอคอยนะคะประตูไฟฟ้าค่ะ นี่ค่ะ
กระโปรงไฟฟ้า
ประตูหลังไฟฟ้าไม่ต้องเปิดเลยเด้งขึ้นอัตโนมัติ กว้างไหมคะด้านในนะคะสามารถปูเสื่อนอนได้เลย
พับได้สองแถวใช่ครับ
กว้างมาก ใช่ค่ะมาพร้อมกับกล่องเก็บของด้านหลังนะคะ นี่ค่ะและที่สำคัญประตูไฟฟ้าเทคโนโลยีของเรานะคะทันสมัยมากเราสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ด้วยถ้าสมมติว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราอยากให้มันอยู่แค่นี้เราสามารถ ตั้งระดับได้นะคะ ดังยัง
แป๊บนึง
เอาใหม่นะไม่แน่ใจว่า
ได้ละได้ละ
ระบบมันเซ็ตหรือยังค่ะ นี่มีกล้องมองหลังด้วยนะจ๊ะ
กดต่อ
ลองเปิดดูนะ ตั้งหรือยัง ยังคะ
ไม่ได้ <laughs> อันน
ยังเดี๋ยวก่อี้น
คือสาธิตวิธีการทำที่ผิดนะครับ
ว่า วิธีเราต้องฟังเสียงมันก่อน
กดก่อนกดปึ๊ด
กดค้างกดค้างไว้
แล้วเราเกียร์
คุณฟัง
ได้แล้ว
อันนี้ได้แล้ว
กดปิด
ตั้งความสูงต่ำนะเป็นของประตูไฟฟ้า
กดอีกทีนึง
ไหนอยู่นี่
มีอีกหลายคันเดินไปดูหลายๆคันดีกว่า
แน่เห็นไหม
แล้วก็เคลียร์
แล้วเคลียร์เวลาเคลียร์ให้ความสูงเท่าเรากด แล้วให้ดังต่ออีกนิดนึง
โอเค
นี่คือเคลียร์แล้วค่ะ
แล้วก็พอเวลาเราเปิดอีกรอบนึงก็จะกลับไปที่สู่ความสูงปกตินะครับ
อันนี้จะเป็นสเปครถ MU-X คร่าวๆ
ต่อไปก็จะพาไปดู
อันนี้เลยพี่อ้อย
ตัวไหนดีตัวไหนดี
ใช่ตัวนี้ก่อนเลยสเปคแคป LDA LDA หรือแซดตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัว LDA นะคะ เป็นตัว Space Cab ตัวเครื่อง 1,900 ตัวสีดำเนาะ อันนี้ก็เอามาโชว์เหมือนกันนะคะ สีดำนี่สีหายากเลย โอเคค่ะ มาดูภายในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าแล้วเนาะ เป็นลายใหม่สำหรับปี 2022 นะคะ แล้วก็มีหน้าจอ มีกล้องหลังให้แล้วนะจ๊ะ ดูดิ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ ระบบมีควบคุมพวงมาลัยทางด้านซ้ายค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวให้พี่จิ๊บนั่งให้ดู จะบอกว่าช่วงช่องแคบเนี่ยกว้างขวางมากนะคะ แล้วก็สามารถนั่งได้แบบว่าสบายมาก แล้วก็เบาะ
อันนี้ยืดขาไปนี่ยังไม่สุดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าขาพี่สั้นหรือว่า
ใช่ ขาสั้นอ๋อไม่ใช่ <laughs> ภายในกว้างขวางนะคะ
ภายในมันกว้างขวาง นะคะ
แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันสามารถโอบกระชับทั้งคนขับแล้วก็ฝั่งนู้นได้เลย มันจะเป็นแบบว่าเบาะที่นั่งสบายมากๆเวลาเราขับทางไกลหรือว่าอะไรอย่างนี้
ดีไซน์ใหม่เหมือนรถแข่ง
ใช่ ตัวนี้
แล้วก็มาพร้อมหน้าจอ 7 นิ้วนะคะ
นี่เลย ค่ะ
มีในเรื่องของเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ให้ครบเลยนะจ๊ะ แอร์ก็จะเป็น manual นะ ระบบเปิดปิดปกตินะจ๊ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อทั้ง USB แล้วก็ทั้งบลูทูธได้หมดเลย
เหมือนกัน
นะจ๊ะมีคำสั่งเสียงด้วย
ค่ะ ควบคุมทางด้านซ้ายค่ะตัวนี้เป็นตัว L
ใช่ปุ่ม control เครื่องเสียงค่ะ
จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีเพราะเป็นตัวกลางนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายนอกนะคะ ที่มันแตกต่างจากตัว S ขึ้นมา ตัวนี้มันจะเป็นตัวกลางเนาะตัว Space Track ของเรานะคะ เริ่มต้นที่ 1.9S นะคะ ตัวนี้จะเป็น LDA ก็คือจะเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาจากตัว S ก็คือเป็นล้อแม็กแล้ว ล้อแม็กตัวนี้เป็นแบบแม็กขอบ 16 นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเรานะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้ว มีไฟตัดหมอกไฟ daylight เรียบร้อยแล้ว
ให้ดูความโดดเด่นของกระจังหน้าจ้ะกระจังหน้าจะเป็น
ใช่ไหม
two-tone นะ จะเป็นสีโครเมียมสลับกับ
ใช่ค่ะ
สีเทาสวยมากๆเลย
สวยเนาะ ค่ะ
นี่สำหรับตัว LDA จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วย
ใช่ มีไฟตัดหมอกแล้วนะคะ มีไฟ daylight มาแล้ว ตัวนี้เป็นตัว L
ใช่ครบจบที่เดียวเลย
ค่ะ
ก็คือว่าครบจบในราคาที่เบาๆด้วยสำหรับตัวนี้
ใช่